ไม่ได้นะครับ เรื่องการดูพิมพ์ของพระนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับสำคัญมากนะครับ ผมเน้นย้ำนะครับ เรื่องของหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยจะต้องเป็นพิมพ์ที่คมและตึงนะครับ เต็มพิมพ์นะครับ จะยุบบ้าง ย่นบ้างได้ แต่ส่วนอื่นๆนะครับ ไม่ได้ย่นทั้งองค์ หรือเหี่ยวย่นทั้งองค์ แต่สิ่งที่สำคัญเส้นสายความคมตึงคมชัดต้องมีนะครับ ใบหน้าเห็นไหมครับ จมูกใบหูนะครับ รวมถึงเส้นสายจีวรต่างๆนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะหล่อไม่ติด แต่เส้นตรงส่วนอื่นก็ต้องติดนะครับ แล้วที่สำคัญต้องอ้วนตึงนะครับ ไม่บวมใหญ่หรือเหี่ยวย่นนะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมด้านหลังนะครับ เส้นริ้วจีวรต่างๆ จะต้องเห็นไหมครับ อ้วนตึง ผมเน้นย้ำนะครับ เรื่องของพิมพ์พระเนี่ยสำคัญมากนะครับ พิมพ์ของพระเป็นเรื่องสำคัญนะครับ วิธีการหล่อของหลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ขี้ตาด้านล่างจะหล่อเททีละองค์ เพราะฉะนั้นนะครับ ใต้ฐานจะมีรอยแต่งบ้างได้ แต่ว่าที่สำคัญจะไม่มีช่อชนวนนะครับ จะเป็นหล่อเหมือนขนมครกนะครับ จะหล่อทีละองค์นะครับ ใต้ฐานจะมีตะปุ่มตะป่ำบ้าง มีรอยแต่งตะไบบ้างได้ เดี๋ยวเราขยายให้ดูนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมนะครับ วิธีการทำเนี่ยสำคัญ ถ้าเป็นการหล่อแบบทีละองค์แบบนี้นะครับ การเข้าดินเบ้าโบราณต้องมีนะครับ เดี๋ยวเรา